ครับก็ หลังนี้4 เดือนนะครับ4x16 1ชั้นบวกโดมนะครับ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ 4x16 1ชั้นบวกโดมนะครับ หลังนี้ไม้แคมปัส นอนเยอะครับ แต้มรัง นะครับแต้มรังเยอะแล้วฮะ นี่ก็มีรัง ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ นกนอนประมาณ100 กว่าตัวนะครับหลังนี้ ประมาณ140 ตัวนะครับก็ถือว่า ใช้ได้ครับหลังนี้ คู่แข่งอยู่ไกลครับหลังนี้ ห่างกันเลยฮะ ไม้แคมปัสนะครับ อันนี้เรามาสวิต4 เดือนนะครับ รังนี้สวยนะครับ โอ้อันนี้ลูกนะครับ นี่ฮะ โอเคเลยนะครับ จุดนอนมีตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้อีกรังนะครับ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยว มาสวิตรอบหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกนะครับ นี่ครับรอยแต้มเยอะนะครับนี่ ครับนี่ รอยแต้มน้ำลายโอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสวัสดีครับ